คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อให้คนที่คิดจะซื้อคอมนั้น ได้คอมที่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมากที่สุด ไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝง ถ้าหากในคลิปมีการพูดจาไม่ดี ล่วงเกินหรือหยาบคายไป ก็มาดิวะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจุดประสงค์ของการทำคลิปนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้คอมที่คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป รู้เท่าทันในบางร้านที่อาจจะขายเกินราคา ในคลิปนี้จะเป็นราคาสินค้ามือหนึ่งทุกชิ้นนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับดูให้จบจนนาทีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะพลาดไปกันเลยครับ
งบ สามหมื่น กับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti จะได้สเปคแบบไหน ไปดูครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งกับคลิปจัดสเปคคอมใน EP ที่ ยี่สิบสี่ คลิปนี้จะเป็นการจัดสเปคคอมตามคอมเมนต์ที่เพื่อนๆขอมา จะเป็นการจัดสเปคคอมในงบ สามหมื่น บาทกับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti สเปคที่ได้จะออกมาแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ และถ้าใครยังไม่ได้ไปชมคลิปรีวิวการใช้งาน HyperX Cloud ทรี ก็อย่าลืมไปรับชมกันด้วยล่ะครับ ลงไว้ในช่องนี้เลยเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปรับชมคลิปใน EP นี้กันก่อนเลยดีกว่า ไปกันครับ อันดับแรกเราจะเริ่มเลือกในส่วนของ ซี พี ยู ก่อนนะครับ ซี พี ยู ที่ผมจะแนะนำก็จะเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ จะมีจำนวน core และ thread อยู่ที่ สิบ core สิบหก thread ก็จะแบ่งเป็น หก P core และ สี่ E core มี Turbo Frequency สูงถึง สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ แน่นอนว่าไม่มีการ์ดจอมาในตัวเพราะว่าเป็น ซี พี ยู Intel ที่มีรหัสลงท้ายด้วยตัว F แต่ก็ยังมี sink ลมมาให้ และปัจจุบันก็มีราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ บาท พร้อมกับประกัน สาม ปี สาม เดือนเต็มๆ โดยราคาที่สมเหตุสมผลกับประสิทธิภาพที่มันได้มา ในงบเท่านี้สำหรับในปัจจุบันจึงเหมาะสุดๆเลยล่ะครับ มาต่อในส่วนของเมนบอร์ดกันเลยนะครับ ตัวที่จะเลือกมาแนะนำก็จะเป็นเมนบอร์ด เอ็ม เอส ไอ Pro บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม จี ดี ดี อาร์ โฟร์ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม จี ตัวนี้จะรองรับเป็น ซี พี ยู Socket แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็คือรองรับ ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง และ Gen สิบสาม นั่นแหละครับ ให้สล็อตแรมมา สอง สล็อต แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู อีก สอง สล็อต แต่ว่ามี sink ระบายความร้อนมาให้สำหรับ เอ็ม ดอท ทู เพียง หนึ่ง ตัวนะครับ และก็ยังเป็นเมนบอร์ดไซส์ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ หรือว่า Micro เอ ที เอ็กซ์ นั่นแหละครับ มากับราคาค่าตัวที่ สามพันสามร้อยสิบห้า บาท พร้อมกับประกัน สาม ปี ด้วยความที่มันเป็นเมนบอร์ดไซส์ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ เราจึงสามารถเลือกเคสใส่ได้หลากหลายเลยล่ะครับ ถัดมาที่ส่วนของการ์ดจอกันต่อครับ ทุกคนคงทราบแล้วว่าจะเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ผมก็จะขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ พี เอ็น วาย GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti Verto Dual Fan แปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก เจ้าตัวนี้จะเป็นการ์ดจอ สอง สล็อต สอง พัดลมความยาวเพียง สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร มีเทคโนโลยี ดี แอล เอส เอส สาม ใช้ เอ ไอ ช่วยสร้างเฟรมโดยที่ไม่ต้องใช้ Engine Game Render ก็จะสามารถดัน frame rate ได้สูงมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในส่วนนี้จะใช้ได้เฉพาะกับเกมที่รองรับเท่านั้นนะครับ และเขามาพร้อมกับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับประกันอีก สาม ปีเต็มๆ ส่วนตัวผมคิดว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti จะคุ้มหรือไม่คุ้มนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ ถ้าเลือกไปใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพและเพียงพอกับความต้องการของเราผมก็มองว่าคุ้มครับ ต่อมาจะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู หรือ เอ็น วี เอ็ม อี ผมขอแนะนำเป็นเจ้าตัว พี เอ็น วาย ซี เอส หนึ่ง ศูนย์สามหนึ่ง เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู NVMe ห้าร้อย กิกะไบต์ PCIe Gen สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้จะมีพลัง read อยู่ที่ สองพันสองร้อย เมกะบิต per sec write อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะบิต per sec พร้อมกับความจุที่ ห้าร้อย กิกะไบต์ให้ประกันมา ห้า ปีหรือ หนึ่งร้อยสิบ ที บี ดับเบิลยู ในราคาเพียง หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ แบบที่เคยกล่าวไปในคลิปก่อนๆจริงๆแล้ว ห้าร้อย กิกะไบต์มันไม่เพียงพอหรอกครับ แต่ส่วนนี้ในอนาคตเราสามารถใส่เพิ่มเติมได้อีก ถ้าเอาไปใช้งานทั่วไปไม่ได้โหลดมาหลายเกมมันก็เพียงพอครับ มาถึงแรมกันบ้างครับในส่วนนี้แรมที่ผมจะเอามาแนะนำก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ BlackBerry Maximus RAM ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อยสิบหก กิกะไบต์ก็จะแบ่งเป็น แปด กิกะไบต์ สองแถวและ bus speed อยู่ที่ สามพันสองร้อย แต่ว่าตัวนี้ไม่มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ อาจจะขัดใจเหล่าเกมเมอร์สักนิดหนึ่ง แต่ว่าเขามาในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท พร้อมกับประกันแบบ Lifetime ในส่วนนี้จริงๆ แนะนำว่าให้เลือกเป็นตัว สิบหก กิกะไบต์ หนึ่งแถวไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วในอนาคตก็ซื้ออีก สิบหก กิกะไบต์ หนึ่งแถวมาใส่เพิ่ม จะได้รวมกันเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์ครับ แต่ที่ผมเลือก สิบหก กิกไปให้เพราะว่ามันก็ยังไหวอยู่ครับ เดี๋ยวในอนาคตค่อยใส่เพิ่มก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร มาถึงในส่วนที่เรียกว่าสำคัญลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้ เป็นส่วนของ power supply ครับ ซึ่งตัวที่เลือกมาแนะนำก็คือ Antec Atom บี หกห้าศูนย์ Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus Bronze ขอบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น power supply ที่ไม่สามารถถอดสายไฟได้นะครับ แต่ว่าเขาก็ให้สายเชื่อมต่อมาแบบครบครัน และมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทกับประกันอีก สาม ปีเต็ม Antec นี่ถือเป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐานอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราสามารถสบายใจได้ ส่วนเรื่องสายไฟถึงแม้ว่ามันจะถอดสายไฟออกมาเก็บไม่ได้ แต่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาในการจัดเก็บสายไฟแต่อย่างใดครับ มาจนถึงตอนนี้ของทั้งหมด หก ชิ้นก็จะมีราคารวมกันอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้า บาท เราก็จะเหลือเงินสำหรับในการเลือกซื้อเคสอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า บาท เพื่อนๆก็เลือกเคสที่เข้ากับสไตล์ของตัวเองได้เลยครับ หรือในส่วนนี้ใครจะใส่เงินเพิ่มไปอีกนิดหน่อยเพื่อให้ได้เคสตามที่ตัวเองต้องการก็ได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็จะรวมกันเป็นเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาท เพียงเท่านี้เราก็จะจัดสเปคคอมได้ในราคา สามหมื่น บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองดูในส่วนของ power supply เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่าจะเพียงพอหรือเปล่า จะสังเกตเห็นได้ว่าสเปคที่ผมเลือกใส่ไปในเว็บนี้มันเกินจริงอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ power supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ที่เลือกไปให้ก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานอยู่ดีครับ และถ้าจะให้ผมแนะนำเพิ่มเติมสำหรับเครื่องนี้ในอนาคตนะครับ อยากให้ใส่แรมเป็น สิบหก กิกะไบต์แถวเดียวไปก่อน แล้วในอนาคตก็ซื้ออีก สิบหก กิกะไบต์มาใส่เพิ่มเติม แล้วก็ถ้าหากว่าหน่วยความจำไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ก็ค่อยหา เอส เอส ดี หรือ Hard Disk มาใส่เพิ่มเติมครับ และก็จะมีในส่วนของตัว ซี พี ยู ครับ ที่อยากจะแนะนำว่าให้ซื้อ Heat Sink มาเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ลมหรือว่าชุดน้ำปิดก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นซิงค์ลมผมก็อยากจะแนะนำให้ซื้อตัวดีๆสักนิดนึงครับ ถ้าใครตัดสินใจไม่ได้ผมมีคลิปรีวิวซิงค์ลมลงไว้ในช่องแล้วครับ ไปหาดูกันได้เลย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ อี พี นี้ผมหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดหรือพูดวาจาไม่สุภาพไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบหรือคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและก็กดติดตามเพื่อรอชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีทุกคนครับ บาย
And we say bye-bye.